สนับสนุนโดย ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง ไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สินค้าเกษตรปลอดภัย มองหาตราสัญลักษณ์ คิว
ศูนย์ข้าวชุมชนเฮาก็ผลิตเมล็ดพันธุ์ได้คุณภาพดีนะ แต่ทำไมบ่มีคนซื้อเลยน้อ เพราะอะหยังน้อ เฮ้ยเฮ้ย ทำไมข้าวเองอ่ะขายดีจัง บอกเคล็ดลับข้าหน่อยสิ
ข้าบอกเอ็งให้ก็ได้ ที่ศูนย์ข้าวชุมชนของข้าขายข้าวดี ก็เพราะข้าผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตามคำแนะนำของกรมการข้าว และไปขอใบอนุญาตรวบรวมเมล็ดพันธุ์ควบคุมเพื่อการค้า และออกเลขประจำพันธุ์ที่กรมวิชาการเกษตร เพื่อเป็นการการันตีว่าข้าวมีคุณภาพได้มาตรฐาน ถ้าขายดีมันก็ไม่แปลก
อ๋อ โอเค
กลับมาในช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาติดตามทางด้านกรมการข้าวนะคะ ซึ่งเขาได้ให้ความสำคัญค่ะในการสนองพระราชดำริการพัฒนาด้านข้าวของชาวนาไทย เพื่อให้พี่น้องชาวนาไทยนะคะ สร้างขวัญกำลังใจสร้างความมั่นคง แล้วก็สามารถประกอบอาชีพการทำนาได้อย่างยั่งยืนด้วย ติดตามได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎร และทอดพระเนตรกิจกรรมของสถานีทดลองข้าวพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันเป็นศูนย์วิจัยข้าวนครราชสีมา สังกัดกองวิจัยและพัฒนาข้าว กรมการข้าวและพระราชทานพระราชดำริต่างๆ แก่ข้าราชการของสถานี โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาดินเค็ม แก่ข้าราชการของสถานี เป็นที่มาของงานวิจัย และพัฒนาหลายๆโครงการในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา
จากการเสด็จ ทอดพระเนตรกิจการของศูนย์ทดลองข้าวพิมาย ศูนย์ทดลองข้าวพิมายมีกิจการในการดำเนินงานเรื่องทดสอบเทคโนโลยีพันธุ์ข้าว เทคโนโลยีการผลิตข้าว หลังจากที่เสด็จ ทอดพระเนตร กิจการของสถานีทดลองข้าวพิมายแล้ว สถานีทดลองข้าวพิมายได้ดำเนินการทดลองพันธุ์ข้าว เป็นระยะเวลานานอย่างต่อเนื่อง และก็เทคโนโลยีการผลิตข้าว ที่สำคัญในพื้นที่ทุ่งสำริด จนปัจจุบันมีพันธุ์รับรอง คือพันธุ์กขเจ็ดสิบสาม เป็นพันธุ์ข้าวที่ ทนทานต่อดินเค็ม กระจายให้เกษตรกรในพื้นที่ได้นำไปปลูก และมีพื้นที่ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีเรื่องของดินเค็ม การปรับปรุงดินเค็มในพื้นที่ทุ่งสำริด มีพื้นที่กระจายเกือบ หนึ่งล้านสองแสนไร่ เกษตรกรได้ยอมรับนำวิธีการดังกล่าวไปใช้แก้ไขปัญหาของตนเอง จากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ได้ดำเนินการในศูนย์วิจัยข้าวนครราชสีมา ยังมีโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรพอเพียง หรือวนเกษตรที่เกษตรกรในพื้นที่ ได้นำไปปรับใช้
นายสุดใจดวงกลางเกษตรกรตำบลศรีดาอำเภอศรีดาจังหวัดนครราชสีมา มีจุดเริ่มต้นในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ โดยจากเดิมทำนาอย่างเดียว ประสบปัญหาราคาตกต่ำ ไม่สามารถตั้งราคาเองได้ จึงได้ปรับเปลี่ยนมาทำเกษตรผสมผสาน ลดพื้นที่นาข้าว แบ่งมาปลูกไม้ยืนต้น ไม้ผล เช่น กล้วย มะม่วง มะละกอ ฝรั่ง และมะขามเทศ ซึ่งเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่ดินเค็ม จนสามารถปลดหนี้และสร้างรายได้สู่ครัวเรือนได้อย่างมั่นคง
ศูนย์วิจัยข้าวเพิ่นก็มาแนะนำการ ใส่ปุ๋ยใส่นี่แหละครับมีความรู้จากทางศูนย์วิจัยข้าวอีก เป็นหลายๆอย่างที่เขามาให้ความร่วมมือทางที่ผมเฮ็ดอยู่ซุมื้อนี้นะ หน่วยงานทางศูนย์วิจัยเขาทางเกษตรเพิ่นก็ต่างคนต่างมาพัฒนาชุมชนก็ยังเขามาคือกันครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่หน่วยเหนือที่มาสนับสนุนทุกด้านครับ
เมื่อก่อนเกษตรกรทำนาอย่างเดียวครับ ทำนาอย่างเดียวแล้วทีนี้ประสบปัญหาขาดทุน นะครับแล้วก็เราเอาหลักเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเพื่อความยั่งยืนทางการผลิตนะครับทำให้มีพืชหลากหลายมีกิจกรรมหลากหลายนะครับ เกษตรกรสามารถพึ่งพาตัวเองได้นะครับแล้วก็ อบรมการอบรมเกษตรกรนี้ทำให้เกษตรกรเป็นเกษตรกรต้นแบบครับ สามารถที่จะ ขยายผลให้เกษตรกรเครือข่ายรายอื่นได้ครับ
เนี่ยการว่าที่ว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนาะครับ เมื่อเฮาคิดอยากหยังล่ะครับ นำมาปลูกเลยครับที่ว่ามันสิลดรายจ่ายของเฮาภายในครอบครัวนะให้มีอย่างละเล็กละน้อย ให้มันมีที่ว่ามองเห็นนี่หยัง ให้ตรงนี้ว่าเขามาสวนนี่คือบ่ได้ไปหาซื้อของในตลาดนะครับ ได้กินในของสวนก่อนผมมาหน้านี่ผมบ่เคยห่อเขาจักเทื่อผมมากินหมากไม้ในสวนก็แล้วเลยครับเพราะว่ามันเป็นจังซั่น มันมันสิบ่ได้ค่าใช้จ่ายเฮาสิบ่ได้เพราะว่าการที่ผมเห็นมานี่ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ลูกก็ได้รับการศึกษาเกือบทุกคน ครับครับอันนี้ล่ะเป็นสิ่งที่ ดีที่สุดของของพระเจ้าอยู่หัวและของล้อเก้าล่ะครับที่ว่าให้เฮ็ดไร่นาสวนผสมเศรษฐกิจพอเพียงน่ะนะเฮ็ดแบบพอเพียง อย่าจะเฮ็ดเกินเพียงเพิ่นว่า เอานำของคนมาใส่ก็เลยถือว่า ดีขึ้นตาม สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ให้มาจริงๆครับตัวนี้
ถือเป็นเสียงที่สะท้อนของเกษตรกรที่ได้น้อมนำหลักคำสอนของพ่อมาปรับใช้ในด้านการเกษตร จนมีชีวิตที่มีความสุขอย่างแท้จริง ตามพระประสงค์ของพ่อหลวงที่ทรงเห็นถึงความสำคัญของภาคเกษตร ที่เป็นรากฐานนำไปสู่ความเจริญของประเทศ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเปี่ยมด้วยพระอัจฉริยภาพและสายพระเนตรอันยาวไกลทรงให้ความสำคัญกับด้านการเกษตร การพัฒนาแหล่งน้ำ ชลประทาน การเสริมสร้างอาชีพและรายได้ จนเกิดเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการเกษตรหลายๆโครงการในปัจจุบัน ส่วนในช่วงหน้านะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการส่งเสริมให้เกิดการรวมกลุ่มแบบแปลงใหญ่นะคะเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับพี่น้องเกษตรกรและที่สำคัญมีผลผลิตที่ตอบโจทย์กับความต้องการของตลาดด้วยช่วงหน้าติดตามชมด้วยกันค่ะ
ค่ะ